เอ บี เอส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนัก ยี่สิบ นิ้วจะอยู่ที่ สาม กิโลกรัมเท่านั้นเคลือบแผ่นไมโครไฟเบอร์ด้านหน้ามาให้
จะ
เพื่อจะได้เพิ่มความแข็งแรงความทนทานต่อการใช้งานนะ มีระบบล็อก ที เอส เอ ด้วย หูจับมี สอง จุดค่ะ ด้านบนหนึ่ง ด้านข้างหนึ่ง แล้วตัวหูจับอ่ะ เราหุ้มยางซิลิโคนข้างใต้ให้ด้วยนะ มีฐานรองกระเป๋ามาให้ สี่ จุด แล้วรุ่นนี้มีซิปขยายให้นะคะ ก็จะเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระได้เลย เปิดมาในส่วนด้านในผ้าซับซาตินโพลีเอสเตอร์แบบนี้เลยค่ะ ซิปรอบหนึ่งสายรัดหนึ่ง แล้วก็ช่องซิปตะข่ายใหญ่อีกหนึ่งช่องนะ เห็นปะ ก็จะจัดเก็บสัมภาระได้ทั้งสองฝั่งเลย อ่า ในส่วนตรงกลางใช่ไหม เขาจะมีช่องซิปย่อยมาให้ตรงนี้อีกหนึ่งจุดค่ะ ใส่เป็นพวก เอ่อ อุปกรณ์แปรงสีฟันยาสีฟันได้เลยนะ อันนี้จะเป็นรุ่นนี้ล้อหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลยนะ สีเทาค่ะ สีกรม สีกรมขึ้นกล้องมากรุ่นเนี้ย ชมพูด้วย อันนี้จะเป็นไซส์ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะทุกคน เป็นสีครีมไซส์ ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ น่ารักนะ สีเนี้ย